ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงกว่านะครับสี่โมงสี่สิบห้า พอดีจะรีบใช้รถก็กะว่าจะชาร์จ รถไฟฟ้าให้ได้ ถึงเก้าชั่วโมงนะครับถ้าเก้าชั่วโมงแล้วเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้พอดีจะรีบใช้รถนะครับไม่ถึงห้าโมงแต่ตอนนี้ก็ยังชาร์จได้อยู่นะไฟยังไม่ตกนะครับ ห้าโมงครึ่งก็น่ายังยังจะใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าผมเคย ชาร์จนะครับตั้งแต่เช้าแปดโมงเช้านะครับถึงห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงครึ่งเงี้ยมันจะได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟก็ไม่ตกนะครับไฟไฟตกน้อยกว่าตอนเช้านะครับ ก็ยังชาร์จอยู่ที่เก้า เก้าสิบ เก้าจุด ห้า เก้าจุดหก นะครับประมาณสิบประมาณสิบแอมป์นั่นนะครับ ก็คำนวณได้สิบแอมป์นะครับก็ สองพัน นะฮะสิบชั่วโมงก็ อ่า สองหมื่น วัตต์นะครับ แต่นี่เราเก้าชั่วโมงก็ไม่ถึง สองหมื่น ตอนนี้จะได้กี่กี่ ได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ อีก สี่เปอร์เซ็นต์ จะเต็มร้อย สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง นะครับห้าโมงกว่าๆก็ ถือว่าโอเคนะครับ ซึ่งแผง Solarcell ผมอ่า สิบแปดแผงนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้อ่าเฉพาะชาร์จโซล่าเซลล์อย่างเดียวนะครับอ่าผมใช้อ่าตอนชาร์จเนี่ยเพราะต้องใช้เวลาเยอะเพราะฉะนั้นผมต้องชาร์จตั้งแต่แปดโมงเช้าซึ่งไฟอ่อนๆเพราะฉะนั้นอ่าพอไฟมันเริ่มเข้มขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วนะครับอ่าเช่นประมาณสิบโมงเนี่ยผมก็เปิดแอร์ได้ละ ผมมีแอร์อยู่สองตัวนะเปิดแอร์ได้สองตัวนะในที่ที่ออฟฟิศเนี่ยครับ ก็กินไฟไปอีกประมาณสิบแอมป์นะครับ เพราะว่าหลังจากสิบโมงแล้วเนี่ยไฟมันเหลือแล้วนะฮะเพราะว่าไฟผมมีทั้งหมดผลิตได้ ห้าพัน วัตต์ นะครับใช้ไป สองพันสองร้อย วัตต์นี่ ต่อเนื่องไปตลอดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงสี่สิบห้าเนี่ยนะครับ ต่อเนื่องตลอดนะครับแต่ไฟที่มันจะเหลือเนี่ยมันจะเหลือตอนประมาณสิบโมงนะครับจนถึงประมาณ สี่โมงเนี่ยมันเหลือเพราะฉะนั้นสิบโมงแล้วผมก็บริหารจัดการโดยการไปเปิดแอร์ตอนสิบโมงเอานะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัวชาร์จ อ่า รถไฟฟ้าคันเล็กนะรถไฟฟ้าเล็กนะครับ อีกแล้วก็มีน้ำพุนะครับ นะแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในห้องซ่อมอีกก็ ซ่อมก็ประมาณสี่โมงเย็นก็เลิกแล้วนะครับสี่โมงห้าโมงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสละเวลาตั้งแต่เช้านะครับ อตอนช่วงเช้าที่มันแดดมันอ่อนเนี่ย กับช่วงเย็นเนี่ยเราต้องสละให้ รถไฟฟ้าเนี่ยชาร์จได้ ได้นานที่สุดนะครับ จนกว่าผมจะต้องมีแผงโซลาร์เซลล์ถึงสิบกิโลวัตต์นะครับ ถ้ามีแผงโซลาร์เซลล์ถึงสิบกิโลวัตต์เนี่ยผมก็จะสร้างอินเวอร์เตอร์ขนาดสิบกิโลวัตต์ได้เพราะว่าถ้าสิบกิโลวัตต์ นะครับชาร์จขนาด เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์เนี่ยมันจะใช้เวลาถ้าครึ่งถังเนี่ยจะใช้เวลาแค่สามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงก็เต็มละ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะ ประหยัด ประหยัดเวลา เวลาช่วงที่เช้าเช้าไม่ต้องไปเผื่อไม่ต้องไปเผื่อไอ้แผงโซลาร์เซลล์เยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ทั้งบ้านแล้วก็ชาร์จรถไฟฟ้าให้เร็วที่สุดนะครับก็คงจะต้องมีสิบกิโลวัตต์นะครับก็ต้องเพิ่มแผงอีกสอง string นะครับก็ประมาณ อ่าสามสิบหกแผ่นนะครับแล้วก็สร้างอินเวอร์เตอร์ขนาดสิบกิโลวัตต์นะครับที่ขับได้สิบกิโลวัตต์นะครับขึ้นมานะครับก็ชาร์จสามสิบสอง สามสิบสองแอมป์ก็คือประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะก็เราก็จะไปชาร์จสายๆเอาไม่ต้องไปไม่ต้องไปชดเชย แผงโซลาร์เซลล์ละเพราะว่าเราชาร์จสายๆได้เพราะว่าสายๆมาเราก็มีแผงเยอะแล้วนะครับแล้วก็ใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงมันก็เต็มแล้วนะครับ สี่ชั่วโมงก็ สามารถใช้ได้ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสี่ชั่วโมงเนี่ยสบายๆนะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะชาร์จรถไฟฟ้าแล้วก็เอาไปใช้ในบ้านด้วยเนี่ยโดยที่ไม่มีไฟฟ้าเข้ามาร่วมนะครับไม่มีไฟฟ้าเข้ามาร่วมเนี่ยมันจะต้องมีแผงเยอะนะครับและอินเวอร์เตอร์ต้องไม่แพงต้องไม่แพงนะฮะเพราะฉะนั้นมันถึงจะคุ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับว่า ชาร์จตั้งแต่แปดโมงเช้า จนถึงห้าโมงเย็นเนี่ย มันก็จะได้ ไฟประมาณสามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ